สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อครูก๊อตครับ มาจากโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรทิศจังหวัดนครปฐมครับ เป็นครูมาแล้ว 3 ปีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรแสงหล่อครับ หรือเรียกว่าครูเอ็มครับ มาจากโรงเรียนถาวรานุกูล จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ผมสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ โรงเรียนวัดไร่ขิงก็สุนทรทิศเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ครับ ก็คือมีเด็กประมาณ 1,700 คนครับ
สำหรับผมครับก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสมุทรสงครามครับ ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนเมืองครับ แล้วก็ในโรงเรียนนะครับ นักเรียนก็จะเป็นในจังหวัด แล้วก็มีจังหวัดใกล้เคียงมาบ้างนะครับ แล้วก็ในห้องเรียนครับก็จะมีสื่ออุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมครับ
ตอนนั้นที่ติด 1 ใน 30 ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่า 1 ด้วยความที่เราก็เป็นคนค่อนข้างจะทำสื่อการสอนเยอะอยู่ เราอยากได้เด่นหัวข้อปั๊บเนี่ย เราอยากได้แบบเทคนิคการทำสื่อวิธีการสอนที่มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้น เพื่อไปพัฒนาให้เด็กเราได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพอะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าเด็กสมัยเนี้ย มันต้องเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นเขาเมื่อเรามีสื่อที่ดีแล้วเนี่ย เมื่อเขาไปใช้มันก็จะเกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อตัวเขา
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ครับ แต่ก็ตั้งใจทำครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้โฟกัสว่า ผลจะได้หรือไม่ได้ ทำกิจกรรมประจำวันตัวเองไปปกติ แล้วก็อยู่ๆมันก็ Facebook ของอจท.ก็ขึ้นมา แล้วประกาศผล 30 คนสุดท้าย แล้วพอกดเข้าไป อ้าว ชื่อเราคนแรกเลย <laughs> ใช่ เพราะว่าชื่อเป็นอักษรกอไก่ ก็เลยคนแรกก็คิดว่า เอ้ย เขาน่าจะเลือกเรียงตามพยัญชนะอะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่า ที่ตั้งใจทำมันก็เป็นผลทำให้เราสำเร็จที่แบบได้รับการคัดเลือกครั้งนี้ครับ
ก็มองในภาพรวมครับ เพราะว่าผมว่ามันได้อะไรเยอะ มันได้เทคนิคใหม่ๆ เขาเรียกนะ โปรแกรมใหม่ๆ อะไรเงี้ยครับ ที่ทำให้เราแบบได้ปรับตัว มันคือแบบบางอย่างที่เราไม่เคยรู้จัก เราก็ได้มารู้จักที่นี่ เพราะนั้นเรารู้จักปั๊บเนี่ย เราก็จะมีข้อมูลที่สามารถไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนได้ด้วย แล้วก็ไปทำเพื่อให้ใช้ในการสอนเด็กเพิ่มได้อีก มันก็ทำให้ยกเขาเรียกว่า ประสิทธิภาพของเราให้สูงขึ้นไปครับ
สำหรับผมก็รู้สึกประทับใจที่ทางหน่วยงานผู้จัดครับได้เชิญอาจารย์ดร.ทิศนาแขมณีมาครับ ก็ในวงการครูครับก็จะรู้จักอาจารย์ทุกคน ตอนสมัยเรียนไม่เคยเรียนกับอาจารย์ครับ แต่ว่าเคยอ่านงานของอาจารย์ แล้วก็เคยหยิบงานของอาจารย์เนี่ยมาอ้างอิงในงานวิจัยของตัวเอง แล้วครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังอาจารย์บรรยายแบบจริงๆเลย ก็รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็ อีกคลาสหนึ่งที่ชอบครับชอบอาจารย์ผู้หญิงผมสั้นๆกับครูโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศที่มาบรรยายครับอาจารย์ให้แนวคิดเกี่ยวกับการสอนที่ดีครับแล้วก็มีการให้เครื่องมือต่างๆหลากหลายผมก็จดว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ายังไม่เคยใช้ก็ลองสมัครแล้วก็เดี๋ยวว่าถ้าสมมุติว่ายังในคลาสไม่มีโอกาสที่แบบว่าได้ทำมากเงี้ยก็จะกลับไปดูช่องทางต่างๆที่อาจารย์เขาบอกว่าจะมีตามยูทูบมีคนทำไว้อย่างเงี้ยมีครูคอมพิวเตอร์ทำไว้อยู่อะไรเงี้ยผมก็จะไปศึกษาแล้วก็ไปทำตามครับ
ดีครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัทอักษรด้วยครับที่จัดโครงการดีๆให้กับคุณครูนะครับ ก็เป็นโครงการที่พัฒนาคุณครูเพิ่มศักยภาพคุณครูให้ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับเพราะว่าด้วยสมัยนี้ด้วยเทคโนโลยีด้วย AI นะครับเข้ามามีผลกระทบต่อตัวครูเองและนักเรียนเพราะนั้นเราอยากให้ AI เป็น ครูแทนครูเพราะนั้น AI คือ ผู้ช่วยครูในการพัฒนาเด็กในอนาคตนะครับ
สำหรับผมโครงการนี้ก็รู้สึกว่ามันว้าวตั้งแต่ชื่อโครงการแล้วครับคำว่าครูยุคใหม่มันต้องมีอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจคือคนเป็นครูครับอย่างที่บอกคือเราต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะว่าอย่างวิชาที่ผมสอนเองสังคมเงี้ย เราไม่สามารถจบเนื้อหาที่เราเรียนได้มันจะต้องมีประเด็นต่างๆเพิ่มขึ้นมาดังนั้นการที่บริษัททางอักษรเนี่ยได้จัดโครงการแบบนี้มันก็คือเป็นการเติมเต็มองค์ความรู้ของคุณครูที่มีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีแล้วก็เราก็สนใจก็เลยตัดสินใจมาคิดว่าทางอจทเนี่ยถือว่าทำกิจกรรมครั้งนี้ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและคิดว่า มันดีจริงๆเพราะว่ามีคนสมัครเข้ามาถึงเป็นหลักหลายร้อยคนแล้วก็ ดีใจกับตัวเองมากๆที่เป็น1ใน30ที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเป็นครูเนี่ยมันก็คือเป็นการให้บางทีอะครับความฝันเราตอนเด็กเล็กอะเราไม่ได้อยากเป็นครูครับเราอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่เยอะแยะเลยแต่การที่เราเป็นครูอะเราสามารถสร้างคนอื่นครับให้ไปทำความฝันของเราได้เช่นแบบว่าตอนเด็กๆเคยมีความคิดว่าอยากเป็นทหาร โตมาเฮ้ยอยากเป็น หมอนะอยากเป็นสัตวแพทย์นะแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เลือกเรียนเพราะว่า เรามันมีโมเมนต์หนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งครับเคยมีครูสอนวิชาสังคมผมแล้วผมก็ เขาอะสอนแล้วเขาก็แบบอธิบายถามๆๆๆแต่ไม่มีใครในห้องตอบได้มีแต่ผมอะที่ตอบได้แล้วครูก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอ็งมาสอนเลยอะไรเงี้ยผมก็ลองสอนดูมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเนี่ยเราเป็นครูเราก็อยากฝากบอกเพื่อนครูครับสุดท้ายแล้วอะเราอะจะ อยู่ในอาชีพไหนก็ตาม ถ้าเรามีมุมมองความคิดของอาชีพนั้นที่มันเป็นบวกเสมอครับ ยังไงมันก็มีความสุข จริง ๆ การเป็นครูมันมีคนนิยามว่าต้องเป็น 24 ชั่วโมง ต้องเป็นแบบนั้นอะสำหรับผมอะก็เป็นครูตามปกติเนี่ยแหละ นอกเวลาก็ใช้ชีวิตตามปกติ
การเป็นครูครับมันคือการในที่มองก็คือการที่น้องบอกคือการให้ เพราะฉะนั้นครูต้องให้ทุกอย่างให้ทุกที่ทุกเวลานะครับก็อยากให้เพื่อนครูทุกคนมองว่าการเราได้สร้างเด็ก1คนหรือเด็กทั้งห้องหรือทั้งคลาสเนี่ย มันคือการให้บุญอย่างหนึ่งกับเขาเพราะนั้นเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่มีคนไหนหรอกครับที่ลืมบุญคุณครู เพราะนั้นมันคือหนึ่งความภูมิใจของตัวเราว่าการเป็นครูเนี่ยมันคือการให้ชีวิตเขาเนี่ยได้ไปเติบโตบางคนก็ไปเป็นหมอเป็นพยาบาลพอเราเห็นเราก็จะภูมิใจกับมันเพราะนั้นก็การเป็นครูเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับคนคนหนึ่งที่ได้มาเป็นคนสอนคนให้คนได้เติบโตก้าวหน้าเป็นอาจจะไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่คนโตหรอกครับแต่เขาได้มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นในแต่ละวัน